I look across the raging war and feel the steady beating of my heart. 嵐の前の静けさに。
สวัสดีครับพบกับรายการ เอส พี เอส เอ ที วี อีกครั้งนะฮะ วันนี้อยู่ผมชินทาโร่ มันอยู่ใน minigame กาอะไรไม่รู้ช่างแม่งเหอะ drop เอออะไรวะ dropper มั้งจำไม่ผิดเออไม่ได้เป็นชาติแล้วห่างหายไปโคตรจะเป็นนาน กากาวาตี้อะไรไม่รู้ ไม่รู้ช่างแม่งเหอะ บีลิงนะฮะด่านแรกบีลิง ก็จะต่อยทำไมอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร How are you งึม งึมเฮ้ยเจอคนไทยเว้ย โอ้ห้ามพิมพ์เลยเหรอ ห้ามพิมพ์เลยเหรอ เฮ้ยเจอคนไทยเดอะเซิร์ฟต่างชาติหายากเลย ด่านนี้ก็ไม่ยากทำไมมันกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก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  ด่านนี้ไม่ยากฮะเอาพูดตรงๆเลยไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่พลาดนี่น่าชาพูดเลย อืมจุ๋ง บอกเลยนี่จุ๋งอ้าวคนไทยสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านด่านนาฬิกานาฬิกาพ่อมึง ก็ใจหมดกำลังแหลกเลย พูดตรงๆกำลังแหลกเลย เออจะว่าไป <laughs> ลืมปิดช่างแม่งเถอะเฮ้ยคัลเลอร์คัลเลอร์คัลเลอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตรงกลางทำไมมีแค่นั้นวะเหี้ย คือไม่ได้เล่นนานจนปั๊มปั๊มเปิดเปิดหมดแล้วสสมองสมองอือหือ รอดไปได้ไงวะ หวัดดีคนไทยเหี้ยด่านตาบอดสี อีดอก อือหือหน้าชาเลยกู อ้าย ใครกรีดวะ โอ้โหรูมีแค่นี้มึงจะให้กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ลงรูได้เทพอ่ะเออเห็นไหม พูดเลยลงรูได้นี่เทพ เทพจะโหด โฉดฉลิว ปิ่วไปเลย อืมหืมด่านห้า เดี๋ยวเดี๋ยวด่านเทียอะไรวะไม่เคยเห็นไม่เคยเล่นไม่เคยลองมาก่อนหยุดหยุด ไอ เอ้ย I stand base base นุบนุบนุบไม่ไม่ไม่ ทางไหนวะ อ้าวคนไทยเข้าไปแล้ว เรา slow life ไปเรื่อยๆนะ ไม่มีใครตามมาอืมเข้าที่สามไปอย่างหล่อเหลานะฮะอ่าแม่งยังไงก็ชนะอยู่ดีเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชะ I I stand base ไม่ใช่ละคนละ นึกว่าคนนะเนี่ย อือหือเสียงเพลงนี่มันจริงไม่ใช่และเสียงกดปุ่มหรอก อ่า ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ย เสียงมัน <laughs> เฮียเสียงเปลี่ยนไป <laughs> โอ้ยปวดตับกับเสียง เจออีกแล้ว เจอไอ้นี่อีกแล้ว โย โย เจอไอ้หมอนี่อีกแล้ว มันจะพิมพ์อะไรเปล่าวะ โย มีสิ เฮ้ยเฮ้ยแพนด้า แพนด้า แพนด้าเขาว่าน่ารัก อีดอก เขาถึงว่าแม่งพูดว่าอีดอกแล้วจะรอดประจำ คัลเลอร์อีกแล้ว ทำไมรูมันมีนิดเดียว ขอรูใหญ่ๆหน่อย อืม นึกว่าจะหน้าแหก บอกเลย เกิดมารอเชี่ย ไม่น่าพูดเลยกู เรื่องหน้าแม่ง มองไม่เห็นพื้นที่รบ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ แม่งไม่น่าพูดเล่นเลยกู อืม อ้าว รอบนี้มารอ เฮ้ย กูต้องถึงก่อน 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 <laughs> ด่านเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย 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 What the fuck เอา เอา ผิด ผิดข้าง ลาเลลุยา ไอ้เหี้ยนั่นนำไปแล้ว ไอ้เหี้ยเป็ด เป็ดนัก เอ้ย โอ้ย เบส เบส ด่านนี้อีกแล้วเหรอ อ้าว อ้าว เสร็จปลาแหละ พันนี้เสร็จปลาแล้วครับ บอกเลย บอกตรงๆ เสร็จปลาละ ห้ามว่าว แย่ นะฮะ ไปเปิด ก็เรียกว่าอะไร เปิด time capsule แม่ง time capsule แม่งเลย กูไม่รู้คืออะไร ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเหรอ เอ้ยโอ้ย fuck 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 what the fuck กู กูส่งไอ้นี่มาสี่ห้ารอบ กูเจอไอ้เชี่ยนี่ อื้อหือ เกินสี่ห้ารอบกูเลยแหละ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้รายการ เอฟ เอ ที วี ก็ขอลาไปก่อนฮะ แม่งไม่ต้องละ คงไม่ได้เจอ เออ ผู้หญิงคนนั้นละ บาย โชคดีกัน ไม่รู้ว่าทายเปล่า หรือว่าสามีรุ่น what the fuck ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วย อย่าลืมกดแชร์นะ